ข้อเหวี่ยง เค อาร์ ครับ กัดกัดมิลลิ่งเหมือนกันเป๊ะเลย ตัวถ่วงกับไม่ถ่วง ลองดูเลยครับ สิบมือคำไม่เท่าตาดูครับ บอกดีดีดีอ่ะ ลองดูที่ครับอะไรลุกอะไรที่ถ่วงแล้ว ไวกว่าไหม ยังไงก็สู้ถ่วงไม่ได้ครับผม เพราะว่าผมถ่วงเป็นองศาแรงเหวี่ยง ผมไม่ได้ถ่วงส่งเดชครับผมใช้สูตรถ่วง รับประกันไม่มีสั่นครับแรงสั่งได้ครับผมตามสโลแกนของผม ผมบรรลุมาสามสิบกว่าปีแล้วครับเขาเหวี่ยงไม่ใช่ว่า บางทีลูกค้า บอกว่าสั่นไหมสั่นไหมไปเจอ ยี่ห้ออื่นสั่นอะแคดกันหมด นี่ก็เอามาแก้ตัวหนึ่งครับ ดูสิครับยังไงก็ความเร็วก็สู้ ถ่วงไม่ได้ รถเวลาถ่วงเสร็จแล้วแบบนี้เร่งพึดเลยแหละครับรถเกียร์จะเดินลึกเลยฮะ รถจะเดินไป กำลังมันจะมาทันทีเลยฮะแรงม้ามาทันทีเลย ถ่วงเขาเหวี่ยงก็เหมือนเราใช้มอเตอร์แหละ มอเตอร์ของเก่าคุณสองแรง แต่ผมถ่วงเพิ่มเป็นมอเตอร์สามแรงยังไงก็สามแรงก็ต้องแรงกว่าครับผม แรงเหวี่ยงแรงกระชากยังไงก็มากกว่าครับผม เร็วกว่า หยุดหยุดก็หยุดนานกว่าแรงก็แรงกว่าครับ เร็วกว่ากันเยอะๆเลยครับผม สิบนาฬิกาสิบนาฬิกาผมไม่ทำครับ เมื่อไหร่ก็สิบนาฬิกาไอ้สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกา ไม่รู้ได้ประโยชน์อะไรสิบเอ็ดนาฬิกา <coughs> ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ไม่เหมือนกันถ่วงก็ไม่เหมือนกัน ลูกเล็กก็ต้องถ่วงอีกอย่างลูกใหญ่ก็ต้องถ่วงอีกอย่างไม่ใช่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกา ลูกเล็ก ถ่วงเม็ดใหญ่ก็สั่น ลูกใหญ่ไปถ่วงเม็ดเล็กก็ไม่ดี ความ balance ไม่ ไม่เกิด ของผมนี่วางตามสูตรเลยครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ชักยืด แตกต่างทันทีเลยครับผม